สวัสดีค่ะ ไปค่ะ มื้อนี้สาวอีสานสิพาไปกินอาหาร คิดบ่ออก บอกบ่ถูก ว่าสิกินอิหยังดี ไปเบิ่งเมนูนี้ได้เด้อค่ะ เพื่อสิเป็นแนวทางแนวคิดในการคิดเมนูอาหารเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ มื้อนี้สาวอีสานพาเพื่อนๆ เนาะค่ะ ทุกคนมากินเนี่ยค่ะ ราดหน้าหมี่กรอบ หมูนุ่มค่ะ หมูนุ่มอีหลีค่ะ อร่อย แล้วก็มีเครื่องปรุงเนาะค่ะเนาะ จัดเป็นชุดให้เรียบร้อย แล้วก็อีกเมนูหนึ่งค่ะ นี่เลย นำเสนอแซ่บๆ กินแล้วค่ะ ลาบกุ้งค่ะเนาะ ลาบกุ้ง เพิ่นสิใส่สมุนไพรหลายๆ อย่าง มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ รสชาติจัดจ้าน อร่อยไหมค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งคือ ผัดไทยกุ้งสดอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มีผัดไทยกุ้งสดพร้อม เนี่ยค่ะ เมนูง่ายๆ คิดบ่ออก บอกบ่ถูกว่าสิเฮ็ดอิหยังกินดีเนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้สาวอีสานบ่ได้เฮ็ดเองเด้อค่ะ ซื้อเขาค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ คลิปนี้สาวอีสานเอาเมนูอาหารมาฝากเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นแนวทางว่าสิเฮ็ดอิหยังกินดีเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้สาวอีสานก็สิขอลาไปก่อน เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าสาวอีสานสิพาไปกิน ไปเที่ยวหม่องใดอีกเนาะค่ะเนาะ ก็ขอตัวลาไปก่อน โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ